พี่สมศรีนะครับอยู่ที่บางเขนกรุงเทพ ทำไมไม่ซื้อรถกรุงเทพล่ะ รับราชการมาซื้อรถเงินสด มาถึงเมื่อสักครู่นะครับดูรถลองขับและรับรถเลยพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
เอฟ ซี ครับสวัสดีครับติดตามอยู่ใน
ครับพี่
TikTok โอเคนะครับ
ครับพี่ ครับพี่อุ้ยมาจากบางเขนเลยเหรอพี่
ใช่ผมเป็น เอฟ ซี ผมอยู่ที่นั่นนะครับ เนี่ยตั้งก็ดูดู
อ๋อ
เอฟ ซี แล้วก็มาเนี่ยมายันเนี่ย ตั้งใจนะแล้วก็เอาไหน
ไม่มีหรอกครับแถวนี้สวัสดีครับพี่
ไม่ไม่ผมตอนผมเลี้ยวเข้ามาเฮ้ยเขายืนอยู่นั่นเขายืนต้อนรับเลยคุยกับเมียเขายืนไม่นั่งเลยวันเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยผมขับรถคันนี้มา
อ๋อครับพี่
แล้วเขาอะ แต่ดูทุกวันดูใน TikTok เนี่ยชอบชอบชอบ
ครับพี่รถสวยไหม
มาจากส่วนมากมาจากในน้องน้องสารแนะนำมา
อ๋อครับพี่ครับพี่ครับพี่
น้องคนนี้เลยแนะนำผมเองเลยนี่ไอ้ตัวนี้เลยนี่แนะนำ
ครับพี่ หนูวางวางในรถให้พี่ครับวางเป็นล็อกๆให้ลูกวางวางแก้วใครเป็นแก้วใครลูก
โอ้แต่ลูกน้องเฮียสุดยอดมากเลยนี่นี่นี่ตัวร้ายเลยนี่
เจ้าหวานใช่ไหมฮะ ตัวไร
เล่นเล่นผมจนได้ จริงไม่ผมตั้งใจคุยกันแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จกูกลับไปเลยดีกว่าเขาบอกเลี้ยงข้าวฟรีกะว่าอิ่มอิ่มแล้วก็กลับแล้วอ่ากลับเลยแมวรถ
จะกลับเลยใช่ไหมพี่ ได้ไม่เป็นไรหรอกพี่
มาอุตส่าห์
แต่กุญแจอยู่กับใครคะ
ได้ได้ได้
อยู่กับเขา ยึดกุญแจผมไว้แปลกไหม
ไม่ไม่
ผมไม่หรอกไปตอนตอนที่ว่าเอาเอาตังค์ให้ยืมทำท่าหัวเราะแล้วผม แสบมากร้ายมาก
แล้วพี่เอาเงินไปเอาเงินสดมาหมดเลย
เอาเงินสดมาห้าแสนเลยทีนี้
เออทำไมกล้าถอนเงินมาตั้งเยอะทำไมไม่โอนเข้าบัญชี
เมียต้องถามเมียนะ เมียเมียขนลุกเลยเนี่ย
เดี๋ยวดู
ขนลุกจริงๆผมขนลุกจริง
เออดูดิรถพี่ขนลุก
นี่ดูดิ เออขนลุกจริง เมื่อผมหิ้วนี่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 แต่คนถอนนี่เมียผมนี่
ถอนเงินมา
นี่
ทำไมไม่โอนเงินเข้าบัญชีทำไมถอนเงินสดมาพี่พี่ไม่กลัวเหรอ
อ๋อ ตอนแรก
กลัวเลย
คือตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะโอนได้หรือเปล่าพี่ก็เลยว่าเออไปโอนไปถอนมาเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเขากลัวโอนไม่ได้ ถอนสดมันเลยหมดเรื่อง
อ๋อ
แบบว่าจะได้ไม่ต้องติดขัดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยไปถอนมา
ใช่
อ๋อจะแนะนำว่าถ้าเกิดเวลาไปซื้อของที่อื่นอ่ะควรจะโอนเงิน
ใช่ใช่
ใช่
เพราะว่าอะไรเพราะเวลาโอนแล้วปุ๊บเนี่ยมีปัญหาเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดไปเจอรถคนอยู่บ้านแล้วไปเจอรถตามปั๊มเนี่ยถือเงินสดไปเขาจี้เอาเงิน
อ่าใช่
ใช่
เรื่องแรกเขาจี้เลยเขารู้เราถือเงินมาจี้เลยเรื่องแรกเรื่องสองเนี่ยบางทีจ่ายเงินแล้วไม่รู้จ่ายให้ใคร
ใช่
ใช่ครับ
อ่าเหมือนจ่ายให้คนนี้จ่ายให้คนนี้หรือจ่ายคนนู้นไม่รู้จ่ายให้ใครเวลามีปัญหาเรื่องเล่มทะเบียนอนาคตมันฟ้องไม่รู้จะฟ้องใคร
ค่ะ ใช่ อื
อ๋อมันมีตัวอย่างมาแล้วผมจะ
ม
ใช่ใช่
ดูดู
ใช่ใช่
ใช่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 
ในคลิปอยู่
ยังนั่งเอ๊ะเอาไงดีกลัวแบบว่าติดขัดเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยโอนเงินเยอะขนาดนี้ก็เลยเออขอเลยดี
ใช่ ไม่ไม่อะไรนะ อ๋อ
มามาเลยเออ
กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถอนเลย
ค่ะ
ดี
แล้วไปเจอจังหวะไปถอนเงินไปเจอแบบรู้สึกเขาบอกว่าอะไรรู้จักจำเขาได้หรือเปล่าอ่ารู้จัก
รู้จักกันก็มาจับแขนจับมือ
ไม่ได้
เออ
ก็แบบแปลกใจอยู่เอ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ
มาทักเมียเมีย
ทำไมมันอยู่ๆ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
บอกไม่มี
ทำไม
ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ไม่
วันนั้นมันมันเกิดอะไรขึ้นเจอสองเคส
ได้เอออย่าไปคุย เพราะเพราะเขาเขาเราเราเราถือเงินได้เยอะคนชอบมาคุยกับเรา
ใช่
ก็เหมือนจะดูโดนป้ายแล้วเยอะ
มีแรงดึงดูด
คือคือเวลาคุยเนี่ยคุยปุ๊บเนี่ยคนรอบข้างเข้าใจว่ามาด้วยกัน
อ่า
เอาพอมาด้วยกันคุยนู่นคุยนี่ชวนนู่นชวนนี่ชวนขอบงขอเบอร์แม่แม่เราเราจังหวะเราเผลอเขาถือซองเราเอาตังค์ไปเลย
ใช่
นั่นแหละครับน่ากลัว
นี่น้องที่ทำงานยังบอกพี่พี่รู้จักเขาแล้วไปคุยกับเขาทำไมแล้วมาให้เขาจับแขนจับมืออะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปคุยไม่เอา เออ อีกแบบนึงเราถือซองใช่ไหมเขาถือซองพอต่างคนต่างถือซองปุ๊บระหว่างคุยอ่ะเอาซองเปลี่ยน
อ่า
ใช่
ผมเจอ
ใช่ค่ะก็ยัง
เนี่ยเปลี่ยนซองเฉยเลยพูดแล้วขนลุกมั้ง เปลี่ยนซองพอเปลี่ยนซองเสร็จปุ๊บตังเอาเอาตังเราไปเฉยเลย
ใช่
แสบ
มีเหมือนคนแบบพี่กระเป๋าเปลี่ยนกระเป๋าพี่เคยดูหนังเนาะ
ใช่ใช่
เปลี่ยนกระเป๋าวางไม่เวลาเข้าธนาคารเนี่ยเป็นห่วงไม่จำเป็นจะถึงเงินสด
ใช่ยัง
ผมเป็นห่วงพี่ไม่ใช่อะไร
เนี่ยครั้งแรกอย่างนี้บอกเลย
ผมผมผมดูหลายที่นะแต่มาจบที่น้องน้องชายมันคือรักมันเหมือนน้องชายนะ
ครับ ครับพี่
รักที่นี่แหละพี่
เออ
ผมเขาชอบเฮียมากผมคิดว่า
เออ
ใช
แนะนำเว่ลาไลฟ์สด
ก็ดูพี่มาดูรถดูอะไรดิพี่จ้างให้โกงก็ไม่โกง
บอกเลยเนี่ย ไม่ไม่ไม่ตอนน้องเขาบอก
อืม
พี่เอ๋มาที่ตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจมานี่
ครับพี่
ใช่
น้องบอกพี่เอ๋มานี่เลย
อ๋ออ๋อ
พี่ก็บ่นกับเขาบอกว่ามันไกลไปไหมมันไป
โอ้ขนลุกเลยเห็นไหมขนลุกเลยเห็นไหมมาจริงมาจริงมาจริงไม่หายด้วย มาจริง
แล้วน้องเขาบอกว่าลองไปดูลองไปดูพี่ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
อ่านี่แหละ แล้วแล้วเมียผมก็ค่อนข้างจะเชื่อมันซะด้วย
เออ ครับพี่
ไปตัวเองไปกัน
เขามีหลักการแล้วน้องเขาแนะนำเขายัง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันได้ครับพี่มาพี่ยืนด้วยกันครับพี่พี่เชิญครับ
มัน
มึงมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
พี่เอ๋มา เชิญครับพี่
ครับผม